ศรีสะเกษนะคะก็อยากวิงวอนให้ท่านนายกนะคะได้เปิดเขาพระวิหารให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าสมัยก่อนที่เราเปิดเขาพระวิหารรถทัวร์ขึ้นเขาวิหารเป็นร้อยๆคันเลยนะคะตอนนี้ถ้าท่านมาที่กัมพูชาแล้วอยากให้ท่านเจรจากับกัมพูชาดูนะคะโดยที่ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ว่าประชาชนชาวไทยชาวกัมพูชาจะได้ประโยชน์พร้อมๆกันหมดเลยเศรษฐกิจจะดีมากเลยนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเวลาเราเปิดเขานี่รถทัวร์ขึ้นนี่เป็นร้อยๆคันเลยนะต่อวันนะคะซึ่งช่วงนี้เรามาศึกษาดูงานร่วมกับผู้ประกอบการนำเที่ยวหลายๆคนที่นี่นะคะเราก็อยากวิงวอนนะคะว่าให้ท่านนายกนี่สนับสนุนในการเปิดเขาพระวิหารเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในเรื่องเขาพระวิหารนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่ามีการท่องเที่ยวมาอย่างยาวนานแล้วตั้งแต่สมัยก่อนที่เราไปกันบ่อยๆนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะตรงนั้นก็เกิดการท่องเที่ยวที่เป็นเม็ดเงินปริมาณมากเลยทำนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเที่ยวไทยนะครับค่อนข้างจะมากเลยในช่วงนั้นนะที่เราเปิดเขาพระวิหารกันนะฮะปัจจุบันนี้นะฮะอย่างเช่นที่เราได้ทราบข่าวมานะครับอย่างเช่นเมืองศรีเทพนะฮะท่านก็ทราบข่าวกันดีอยู่นะครับว่าเราเปิดมาแป๊บเดียวนะฮะได้ในเรื่องของ World Heritage เข้ามานะฮะเม็ดเงินมหาศาลนะครับชาวต่างชาติ search เข้าไปมากมายเลยทีเดียวว่าศรีเทพมีอะไรดีนะครับเราก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับที่ศรีสะเกษเขาพระวิหารอีกหนึ่งจุดนะฮะอยากจะช่วยให้รณรงค์ในการเปิดนะฮะด่านตรงนี้นะครับให้มีการเข้าออกให้สะดวกมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวเราที่นะฮะในปัจจุบันนี้นะครับยังไม่เคยไปเขาพระวิหารกันค่อนข้างจะเยอะเลยหรือว่าสมัยก่อนนะฮะมีการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแล้วนะครับอยากจะลงไปพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะฮะไปดูว่ามีอะไรอัปเดตตรงนั้นนะครับถ้ามีการเกิดการนะครับท่องเที่ยวภาคอีสานนะฮะในโซนของศรีสะเกษหรือจังหวัดรอบข้างนะฮะตรงนี้ก็จะนำเม็ดเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ทางด่าน border เช่นเดียวกันนะฮะสามารถจะทำเชื่อมโยงหลายเส้นทางได้เลยนะครับตอนนี้ก็อยากจะช่วยผลักดันนะครับเราในนาม